สี ภาษาเกาหลี
색상, 한국어.
สีขาว
하양,
สีเทา
회색,
สีน้ำตาล
갈색,
สีแดง
빨강,
สีน้ำเงิน
파랑,
สีม่วง
자주,
สีชมพู
분홍,
สีเหลือง
노랑,
สีดำ
검정,
สีส้ม
주황.
สีเขียว
녹색.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
우리 채널을 구독하는 것을 잊지 마세요.